โอ้ยลูกชายหิวกินน้ำเลยกี้โอ้ย โอ้ยลูกชายโอ้อาซออาซอ หมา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 ไปด้วย
หมาเข้าไป
เอายาให้ลูกชายหน่อย โอ้ทำจมูกโตแล้วเห็นไหมน่ะ บัวเครียดละเด้ ไอ้อ้วนน้อยน้อย แป๊บนึงแป๊บนึงป้า เออพ่อจะดึงให้เออเอาให้หมดแล้วหมดเลย โอ้ยลูกชายต้องกินทีเดียว เอาโซ่ เดี๋ยวแป๊บนึงผม คลาสสิกบุก คุณอยู่กับบัวกันได้ปะ คุยเป็นเพื่อนให้แม่แม่หน่อยไม่เกินสามนาที
แอบเสากินนะบัว น้องหลก วันนี้ควานไหนเฝ้าซุ้ม ไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ว่าไม่เห็น ยังไม่เห็น เต้าอ้วน อ่ะบัว กินคำใหญ่ยังเลยบัว อ๋อเสาร์อาทิตย์เจียวหรือเปล่า อาจจะใช่นะคะ ดูบัวกินหญ้ากันนะคะ อร่อยไหมบัวแม่แม่ถาม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับขอเสียงหน่อยจริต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 ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีด อืมฮึอย่ากะกัน ยำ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  อ๋อ <chuckles> อร่อยค่ะ แต่ว่า บัวไม่ฟังหนูเฉยๆค่ะ กินอยู่เคี้ยวอยู่พูดไม่ได้ แต่ถ้ามีขนมก็จะพูดอยู่ค่ะ ว่าอร่อย แซ่บ บัวหน้าตาเหมือนช้างเลย เห็นแต่ลูกตา ไม่แจ้งเตือน บัวเป็นลิง <chuckles> เสือบอกว่าเราห้ามเข้าใกล้ช้างตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่า เขาจะมองไม่ค่อยเห็น คิดเอาเองอะค่ะ <chuckles> คิดว่าเขาน่าจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วเขาก็คงจะระแวง ดังนั้นห้ามเข้าใกล้ช้างตอนกลางคืนนะคะ วันนี้กับข้าวหลายอย่างค่ะ อิ่มมาก ต้องลองไปถามเสือนะคะ ให้เสืออธิบายอีกทีว่าทำไมเราไม่ควรแบบเข้าใกล้ช้างตอนกลางคืน แต่ก็ถ้าแบบเซนส์พื้นฐานเลยก็คงแบบเหมือนคนที่อยู่ในความมืดเนาะ เห็นแบบอะไรมาก็ตกใจอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็คงจะตกใจง่าย ช่วงนี้ทั้งเรียนแล้วก็ทั้งสอนออนไลน์แบบว่าเหนียวแน่นมากเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิป เอ่อ ชื่นใจอีกนานไหมจะได้เข้าโครงการ ก็ต้องรอ ชื่นใจได้สมัครไหมคะ
ฮะ
ชื่นใจได้สมัครเข้าโครงการไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ เพราะว่าชื่นใจเกิดที่อื่น
เพราะว่า ไม่เขารับช้างที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ
จังหวัดห้าจังหวัดเท่านั้นเกิดในห้าจังหวัด
อ่าไม่รู้ว่าโซนโซนอีสาน
เขารู้เขารู้
บุรีรัมย์สารคาม
surin บุรีรัมย์โคราชอืม
surin
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอะไรพวกเนี้ยครับตามที่เขากำหนด
ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด
แล้ว
ชื่นเกิดสัตหีบ
ใช่ ไอชื่นไอโนแจ้งเกิดที่สัตหีบนะบัว บัวบัวเขาก่อนที่เขาจะออกออกไอ
อืมกบกด
ออกกฎนี้ขึ้นมานะฮะ
แต่ก่อนเป็นช้างคือช้างคืนถิ่นไง คือคืนถิ่นถิ่นมันก็จะต้องเป็นแบบแถวโซนอีสาน surin
อ่าเพราะว่ามันมีสมัยก่อนเขาบอก มันจะมีคนซื้อช้างแล้วมาเข้าอะไรอย่างงี้ไงครับแต่ก่อนก็คือใครก็ได้มาเข้าเถอะครับเขาไม่ว่าหรอก
แต่ก่อน น้อย แต่ก่อนน้อย แต่เดี๋ยวนี้มันเยอะ
แต่เดี๋ยวนี้เยอะเขาก็ต้องออกกฎออกมานะฮะสุดท้ายคือ ได้แค่
เชือกเดียว
ลำพูนนะฮะ ไอมี่ก็อยู่นู่นลำปางหรือเปล่า บัวบัวโชคดีครับได้แค่ลำพูนครับลำพูนแจ้งอยู่ที่ สตึกนะครับลำพูนอยู่ที่สตึกนะครับ ลำพูนอยู่ที่สตึกนะจ๊ะได้ไหม บัวบาน เอาล่ะผมใบผมอยู่สัตหีบอะแต่ว่าผมอยู่ในสัญญาอยู่แล้วอะ อืม อืมโตมาอย่าดื้อลูกเอ้ย
ขอเช็คหน่อย
อยู่กันแบบนี้นะ เย้ยเสียงเฮ้ยเสียงแปลกว่ะเนี่ย
ไอ้ขอเช็คหน่อย อ่ะให้คำหนึ่งก่อน ไอ้เช็คหน่อย
เจอกับนาโนก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ
อร่อยแสดงว่าอร่อย
เราก็ เลี้ยงดูด้วยกันนะแม่ๆนะ
อร่อยไหมขอเช็คหน่อย
อืม อื
โหอะไรเสียงเสียงอะไรหลายเสียง
ม เสียงอะไรครับเนี่ย
อ่ะให้หมดเลย ให้บัวหมดเลยลูก
จบคลิปนี้ก็ประมาณไปชาร์จแบตก่อนนะครับประมาณ สามทุ่ม สามทุ่มนะครับเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวอาบน้ำอะไรก่อน อืม <coughs> นี่ต้องไป ผมต้องไปขอใบรับรองแพทย์อีกนะฮะ จากโรงพยาบาล <chuckles> จากโรงพยาบาล ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลนะครับผม ให้ทางโครงการนะครับให้ทางโครงการครับ ในขั้นตอนการสมัครเราต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับในกรณีที่เราเป็นควานนะ เราต้องมีใบรับรองแพทย์นะเป็นมันเป็นกฎทุกปีอะนะแม่แม่ เป็นกฎทุกปี เขาก็รู้ว่าไปถึง ไปถึงก็ ไปถึงก็ขอโรงพยาบาลเดี๋ยวก็มาครับผม โอ้โฮ ได้ครับ ได้ครับ แอคท่ารออยู่ ติดไฟนะว่าจะได้เห็นบัวบานซัดๆหน่อย ก็ซัดอยู่มั้ง ซัดไหม อืม ก็พอได้นะ โอ้โห ผมชอบท่านี้มาก เหมือน เหมือนเจ็บขาดูอะ ทำอย่างเงี้ยดู ดูทำขาอย่างเงี้ยดิ เหมือน เหมือน เหมือนกำลังเจ็บขาอยู่อะ เดินโก่งๆอะ แต่ไม่ใช่ละ เป็นท่าพักขา อย่าทำอย่างนั้นลูก ใจคอไม่ดี อืม ใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับ แต่ละปี แต่ละปีก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตาม อ่า อายุขัยนะ อืม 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 อ่า เจเข้าโครงการ รับสองเชือกนะครับ รับสองเชือกนะครับ พอดีมีช้างอีกเชือกหนึ่งว่างขึ้นมานะ เป็นสองเชือก แล้วก็มารอมาลุ้นดูว่า เราจะจับฉลากได้ไหมนะ จับฉลากได้ ได้ไหมนะครับ ดูคลิปเก่าบัวบานสูงกว่าเรานิดเดียว ผมว่าหน้าตาเขาก็ไม่เปลี่ยนนะ สมัคร ต่อสัญญาสองนะครับ ต่อสัญญาก็ไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ สมัครเชือกเดียวนะครับ สมัครได้แค่ลำพูนนะครับ ลำพูน ที่เหลือก็ ก็อยู่ไป ไม่เป็นไรนะ เลี้ยงเลี้ยงกันไป แต่โครงการเขาดีนะแม่แม่ เขายังให้เราแบบ เอ่อ อยู่ในโครงการนะครับ เราก็ต้องไป ไป ไปเขียนขอนำช้างมาอยู่ในโครงการ เพราะถ้าเรามองในแง่ของ เอ่อ ของระบบอะเนาะ จะออกจะเข้าไงก็ต้องแจ้งเขาเนาะ อีกอย่างเราก็อยู่ในพื้นที่ที่มีการควบคุมนะครับ มีกฎระเบียบ อ่า ทำไมไม่เอาให้หมดเลยครับ คุณ เพราะโซ่ล่ามตี อืม
อาเฉียงแบบไหน อาเฉียงแบบไหน อาเฉียง
วางเลย วาง อ่า เดี๋ยวบัวจัดการเอง แต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มั้ง หรือ ยี่สิบสอง นั่นแหละ เพราะว่าหมดเขตต่อสัญญาวันที่ สิบ นะครับ แต่ก่อนนะต่อสัญญาผมไม่รู้ว่า ไม่รู้ ไม่รู้ว่าปีต่อปีไหมนะครับ แล้วก็คือสมัยก่อนอะช้างออกลูกมาในโครงการอะคือได้เงินเดือนเลยนะจ๊ะ ได้เงินเดือนเลย หรือ หรือไม่ก็รอแบบ รออะไรนะ รอครบหนึ่งปีมั้ง หรือว่ารอครบช่วงต่อสัญญาน่ะ ถึงจะได้แบบบรรจุแล้ว แล้วก็ได้เงินเดือนนะฮะ แต่พอทีนี้ เขาก็คิดว่าเออ บางทีช้างได้เงินเดือนเสร็จปุ๊บ พอถึงปีนึงก็ขายนะ แยกลูกแยกนมก็พากันขาย ทีนี้แล้วก็โยย้ายไปนั่น เดี๋ยวก็ย้ายไปนี่ครับ เขาก็เลยมีกฎออกมาเรื่อยๆครับ ตามมาตรการ เช่น คุณลาออกไปนะ คุณอยู่ในโครงการ สมัยก่อนอ่ะ มีการลาให้ลาออกไป อย่างเช่นจานเอ็มน่ะ แกลาไปได้ประมาณไม่ถึงปีแกกลับมานะเขารับ แต่พอหลังๆมา ฮะ
บุญชู บุญชูด้วย
ไม่ มันมี มีช่วงหนึ่งคือ คือกฎหมายว่าถ้าคุณได้ออกไปแล้วอ่ะ
ไม่บุญชูก็ลาออกไปห้าเดือนเอง
ใช่เหรอ
บุญชูแต่ก่อนอยู่แล้วก็ลาออกไป ก็เลยจับฉลากได้ไง
ทีนี้ประมาณว่าถ้าออกไปแล้วก็ไม่รับนะครับ ไม่รับ เหมือนกับมัน เหมือนกับมันเป็นกฎเหล็กประมาณว่า เออ ถ้าคุณออกจากเราไปนะ เราจะไม่รับคุณประมาณนี้นะ เพื่อเป็น เขาเรียกว่า เฮ้ย งั้นเราก็ไม่ไปดีกว่า อยู่นี่แหละดีแล้ว อะไรอย่างงี้นะครับ มัน มันเป็นกฎนะ ทีนี้ถ้าช้างอายุยังไม่ครบสองปีน่ะ ยัง ยังไม่ได้เงินเดือน ทางต้องครบสองปีได้เงินเดือนนี่ครับ มันก็เป็นกฎของทางโครงการเขานะ ก็ถือว่า เรียกเขา เขาประมาณว่าเป็นการคัดกรองนะครับ เป็นการคัดกรอง กลั่นกรองช้างที่อยากอยู่ใน ในที่บริเวณนี้จริงๆ และลดความยุ่งยากของบุคลากร หมายความว่าเดี๋ยวออก เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวออก เดี๋ยวเข้า อะไรเงี้ย ทำให้บุคลากรเขาอาจจะทำงานหนักอะไรอย่างงี้นะครับ อืม คิดอยากจะออกก็ออก คิดอยากจะมาก็มา อะไรอย่างงี้นะ เลยทำให้มันเป็นรูปธรรมว่า เอ่อ ในการจะออกคุณก็ต้องคิดนิดนึงนะครับ ในการจะเข้าก็ต้องมีกฎเกณฑ์นิดนึง ประมาณนี้ อยู่นี่บ้านตรงข้ามเลยล่ะ ติดทางครอบครัวเลย อ๋อ ลำพูสมัครได้นะครับ อืมกินหญ้าเขียวอันนี้นะคาจีดีนะ ชื่นใจกับนาโน จับฉลากไม่ได้นะครับ เพราะว่า เป็นเด็กพัทยาให้เป็นเด็กสัตหีบ ใบแจ้งเกิดอยู่สัตหีบ ใบแจ้งเกิดอยู่สัตหีบนะครับ
นี่ นี่
มีทำละ
รักแม่ลูก
เห็น
ครับ
ไม่แม่เห็นเห็นบัวไหม ผมว่าถ้าตั้งกล้องมุมนี้น่าจะเห็นบัวอยู่นะ เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่หรือเปล่า <coughs> ไม่ไม่ถามซื้อยาใส่ให้บัวนินยัง เมื่อเช้าใส่ให้อยู่นะครับ
นิน
นิน
นินนี่
ฉีดยาม่วงให้นิน
นินมานี่
นี่นี่นี่ฉีดยาม่วงให้นินอยู่นินนี่ นี่ครับฉีด
หัน
ฉีดยาม่วงอยู่
แต่ว่ามัน เริ่มเริ่มไอ้นี่มันเริ่มเป็นหนองแล้ว
มันดีขึ้นไหม เป็นหนองหมายความว่ามันดีเหรอ
มันมันก็น่าจะหายมั้งหรือเปล่า
อืมก็
ว่ามันคงจะแห้งอ่ะ
ฉีดยาม่วงเรื่อยๆนะครับ
นี่อย่ากัดแม่ลูก
แล้วก็ไปกัดกันอีก จริง
ไหนดูสิ นี่มีหนอนอยู่เหรอ
มีไหม
ได้
อย่านะ นี่ น่ากลัวนะ
ไหนดิ มันมาใกล้ๆ
เห็นคลิปบัวนินน่ากลัวมาก
นี่นี่ นี่
อืม
นี่
กัดกันสองตัว
นินมานี่
แล้วก็ไปเลียนะพอใส่ยาแล้วก็ไปเลีย
นินนี่ อย่าทำน้อง ลอย
ไอไอบัวตูมก็ขี้น้อยใจนะครับ ให้น้องกินก่อนก็งอน
ลอย
เรียกมาก็ไม่มา
ลอย
บัวลอยก็ขี้น้อยใจ อืม แต่ละตัว มุมเมื่อคืนดึกๆมามืด มุมนี้มืดไหม มุมนี้ก็เดี๋ยวเขาก็เดินถอยไปนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรกินไม่มี
พอดีไฟ ไฟมันสองร้อยวัตต์ ก็ก็ถือว่าพอดีนะ ถ้าสี่ร้อยน่าจะจ้ามากครับ แต่ถ้าบัวไปอยู่ตรงที่เดิมโอเคเลยครับ ครับอ่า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 เล่นละเล่นละ อันนี้ให้กินน้ำแล้วนะครับ ให้กินน้ำแล้ว น่าจะนอนไว พรุ่งนี้ก็ขึ้นต่อเติมโรงสับปะรดนะครับ ก็ใช้โรงที่รื้อไปตรงนั้นอะเสามาต่อเติม แล้วของ เจ เอมมี่ แล้วแต่ท่านประธานสิงห์เขาจะดีไซน์ครับ แต่ท่านประธานสิงห์ก็บอกว่าแล้วแต่ท่านประธานอาวุโส อาวุโสคือใคร แม่แม่รู้ไหม ประธานอาวุโสคือใคร อาวุโสมีหนึ่งเดียว นายพลนะครับ แม่เอมมี่ มีสองเสาคล้ายประตูวัด อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ไม่รู้เขาออกแบบอะไรกันยังไงนะฮะ ผมก็ไม่รู้เขาออกแบบอะไรกันยังไงก็ ก็ตามเขานะครับผม อืมเอาไปกิน เอาไปกิน เอาไปกิน ไปกิน <laughs> โอเคแม่แม่ยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำกันเด้อ อาบน้ำอาบท่าชาร์จแบตไว้ สามทุ่มเจอกันนะครับ สวัสดีครับ